พาประเด็นพรรคเพื่อไทยตีปิ๊บแลนสไลด์ของจริงหรือราคาคุย เรตติ้งกระฉูด นายกล่องเมืองใต้ ชาวบ้านแห่ต้อนรับล้นหลาม พบสองพิธีกร เสริมสุขกสิติประดิษฐ์ และนงวดีธนิมมาน ร่วมกันเจาะข่าวร้อน ล้วงลึกข่าวลับ จับต้นชนประเด็นกับ NBT INFOCUS
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ ต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการ NBT INFOCUS นะคะ เราพบกันคืนวันอาทิตย์ที่ หนึ่ง พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ทักทายคุณผู้ชมที่ติดตามเราอยู่ผ่านทางสถานีวิทยุโทรทัศน์แห่งประเทศไทย NBT และ YouTube และ Facebook NBT ทู เอช ดี ค่ะ คุณผู้ชมอยู่กับดิฉันนงวดีธนิมมาและคุณเสริมสุขกสิติประดิษฐ์ค่ะ
ครับในช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมานี่ก็มีข่าวการเมืองอีกข่าวนะครับที่น่าสนใจก็คือการเคลื่อนไหวของพรรคเพื่อไทยนะครับที่มีการประกาศในเรื่องของแลนด์สไลด์ในการเลือกตั้งครั้งหน้าซึ่งก็หมายความว่าจะต้องชนะ การเลือกตั้งเนี่ยมากกว่ากึ่งหนึ่งของจำนวนสสห้าร้อยคนนะครับ วันนี้ InFocus เราจะวิเคราะห์กันเรื่องนี้ครับว่ามีความเป็นไปได้มากน้อยอย่างไรนะครับนอกจากนี้ยังมีประเด็นที่นายกรัฐมนตรีลงภาคใต้นะครับผมก็ได้ไปพูดคุยกับพันเอกสุชาติจันทรโชติกุล ที่เป็นเพื่อนเตรียมทหารสิบสองของนายกรัฐมนตรีนะครับมีข้อสังเกตถึง อย่างไรนะครับต่อตัวพลเอก ประยุทธ์นะครับและเรื่องสุดท้ายก็จะเป็นเรื่องของรอมฎอนสันติสุขครับตลอดช่วงสามสิบวันที่ผ่านมาในรอบสิบแปดปีที่ผ่านมานั้นเหตุความไม่สงบในภาคใต้จังหวัดชายแดนภาคใต้นี่เกิดขึ้นต่อเนื่องครับในช่วงเดือนรอมฎอนปีนี้สถานการณ์ไม่เป็นอย่างนั้นครับไม่มีเหตุความไม่สงบจากขบวนการ บี ไอ เลยครับคุณนงวดีครับ
ใช่ค่ะ แต่ว่าเรามาเริ่มกันที่เรื่องของการเคลื่อนไหวของพรรคเพื่อไทยนะคะ ก็ต้องบอกว่าสัปดาห์ที่ผ่านมาก็มีการประชุมใหญ่ของพรรคเพื่อไทยนะคะ แล้วก็มีภาพคุณแพทองธารชินวัตรหรือว่าคุณอุ๊งอิ๊งนะคะ ซึ่งก็ตอนนี้เนี่ยเป็นประธานที่ปรึกษาด้านการมีส่วนร่วมและนวัตกรรม และอยู่ในฐานะหัวหน้าครอบครัวเพื่อไทยนะคะก็
ครับ
มีภาพของคุณอุ๊งอิ๊ง แล้วก็รวมไปถึงสมาชิกพรรคเพื่อไทยนั้นอยู่บนเวทีค่ะในครั้งนี้นะคะก็ต้องบอกว่าถึงยังไม่แน่ชัดว่าพรรคเพื่อไทยนั้นจะเสนอชื่อใครบ้างเป็นแคนดิเดตนายกรัฐมนตรีในการเลือกตั้งครั้งถัดไปนะคะ แต่ที่แน่ๆก็คงจะต้องมีหนึ่งในนั้นต้องมีชื่อของคุณ อุ๊งอิ๊งนะคะและในการประชุมพรรคในวันนั้นเนี่ยคุณอุ๊งอิ๊งก็ได้มีการประกาศบนเวทีนะคะว่าจะไม่ทิ้งคนรากหญ้าซึ่งก็แน่นอนว่าเป็นฐานเสียงสำคัญของพรรคเพื่อไทยกันมาโดยตลอดนะคะและนอกจากนี้เนี่ยมีไฮไลท์สำคัญก็คือมีการประกาศเป้าหมายซึ่งก็เหมือนว่าจะเป็นธงนะคะของการดำเนินการทางการเมืองหลังจากนี้ต่อไปของพรรคเพื่อไทยคุณอุ๊งอิ๊งพูดถึงว่า พรรคเพื่อไทยนั้นต้องแลนสไลด์เราต้องได้อำนาจรัฐนะคะก็เหมือนกับเป็นโจทย์นะคะที่จะได้เห็นนะคะว่าทิศทางการเมืองของพรรคเพื่อไทยต่อจากนี้ไปจะเป็นอย่างไรแต่ถ้าพูดถึงเรื่องของคำว่าแลนสไลด์ของพรรคเพื่อไทยตอนนี้เนี่ยมันเป็นไปได้ขนาดไหนนะคะถ้าเราลองย้อนไปดูผลการเลือกตั้งทั่วไปครั้งก่อนหน้านั้นตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยสี่สิบแปด ในตอนนั้นเนี่ยยังเป็นพรรคไทยรักไทยอยู่นะคะพรรคไทยรักไทยได้จำนวนสสทั้งหมด สามร้อยเจ็ดสิบเจ็ด เสียงนะคะมีคะแนนเสียงที่ประชาชนลงให้เนี่ย สิบแปดจุดเก้า ล้านคะแนนค่ะต่อมาในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ เป็นพรรคเพื่อไทยแล้วมีสส สองร้อยหกสิบห้า คนนะคะได้คะแนนเสียง สิบห้าจุดเจ็ด ล้านคะแนนและล่าสุดของปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง พรรคเพื่อไทยนั้นได้จำนวนสส หนึ่งร้อยสามสิบเจ็ด สส แต่ดูจำนวนคะแนนนะคะอยู่ที่ เจ็ดจุดเก้า ล้านคะแนนซึ่งก็ถ้าเทียบของของปี ห้าสี่ ก็ต้องบอกว่าปรับลดลงมาค่อนข้างเยอะเพราะฉะนั้นคำถามจึงมีอยู่ว่าประกาศจะแลนสไลด์นั้นจะเป็นไปได้หรือไม่ค่ะพี่เป๊ปซี่
ครับการแลนสไลด์นี่ก็หมายความว่าจะต้องชนะเกินกึ่งหนึ่งนะครับแล้วถ้าเราดูคะแนนเสียง ในปี หกสอง ครับได้เจ็ดล้านเก้าเหตุผลหนึ่งที่คะแนนเสียงได้น้อยนะครับกว่าปี ห้าสี่ เกือบครึ่งหนึ่งนะครับก็เนื่องมาจากสถานการณ์ที่มีแกนนำพรรคเพื่อไทยนะครับอดีตหลายคนครับที่ลาออกนะครับเราไปร่วมงานการการเมืองกับพรรคพลังประชารัฐนะครับก็มีทั้งคุณ สันติพร้อมพัฒน์นะครับ มีทั้งคุณสมศักดิ์เทพสุทินมีคุณสุริยะนะครับ มีคุณวราเทพรัตนากรที่อยู่ทางกำแพงเพชรก็ถือว่าเป็นกำลังสำคัญคุณสันติพร้อมพัฒน์นั้นก็อยู่ที่เพชรบูรณ์นะครับ แล้วก็ยังมีคุณโภคินพลกุล แล้วก็ยังมีในส่วนของ ทาง อดีตหัวหน้าพรรค เศรษฐกิจ เศรษฐกิจใหม่นะครับ ที่ตอนนี้ก็ลาออกจากการเป็นสสนอกจากนี้ คุณหญิงหน่อยเองนะครับคุณหญิงสุดารัตน์เนี่ยก็เพิ่งลาออกจากพรรคเพื่อไทยนะครับ รวมถึงคุณพงศกรอนุพรที่เป็นนักการเมืองเบอร์หนึ่งครับของจังหวัดขอนแก่นแล้วก็ตอนนี้ก็ลาออกจากเพื่อไทยเช่นกันทั้งหมดนี้รายชื่อนักการเมืองเบอร์ใหญ่ที่เอามาให้ดูเนี่ยครับ ก็เป็นสาเหตุสำคัญส่วนหนึ่งนะครับที่ทำให้คะแนนเสียงของพรรคเพื่อไทยเนี่ย ในครั้งที่แล้วนี่ถือว่าถดถอยลงนะครับจาก สิบห้าล้านเจ็ด เหลือ เจ็ดล้านเก้านะครับแล้วในการเลือกตั้งครั้งหน้าถ้าพรรคเพื่อไทย จะชนะการเลือกตั้งแบบแลนด์สไลด์เนี่ยครับก็จะต้องได้มากกว่าสองร้อยห้าสิบนะครับความเป็นไปได้มีหรือไม่นะครับทางอุ๊งอิ๊งคุณแพทองธารเนี่ยให้สัมภาษณ์ก่อนหน้านี้นะครับก็คาดหวังว่าในการเลือกตั้งครั้งหน้านี้พรรคเพื่อไทยจะได้คะแนนเสียงกลับมาที่สิบสี่ล้านคะแนนครับ สิบสี่ล้านคะแนนนี้ถ้ามาตีเป็นจำนวนสสบัญชีรายชื่อนะครับภายใต้กติกาเลือกตั้ง ที่กำลังมีการแก้ไขอยู่นะครับหากกติกาเลือกตั้งเนี่ยแก้ไขออกมาโดยใช้ตัวเลขสสบัญชีรายชื่อหนึ่งร้อยคนนะครับไปหาร ผู้มีสิทธิ์มาใช้สิทธิ์เลือกตั้งทั้งหมดรวมถึงผู้ที่เลือกพรรคการเมืองทั้งหมดนะครับสมมุติว่ามาใช้สิทธิ์ทั้งหมดสามสิบห้าล้านคนแล้วก็เลือกพรรคการเมืองนะครับทุกพรรครวมกันเนี่ยครับสามสิบห้าล้านเสียงครับเอาหนึ่งร้อยไปหารก็จะได้ สามแสนห้าหมื่น คะแนนต่อสสบัญชีรายชื่อหนึ่งคนนะครับ แล้วถ้าพรรคเพื่อไทยได้ตามเป้าที่วางไว้นะครับสิบสี่ล้านเสียงครับจะมีสสบัญชีรายชื่อทั้งหมดสี่สิบสองคนครับแล้วก็ยังขาดอยู่อีกสองร้อยสิบแปดคนนะครับที่จะครบสองร้อยห้าสิบก็หมายความว่าในการเลือกตั้งครั้งหน้านั้นพรรคเพื่อไทยจะต้องได้สสเขตอย่างน้อยสองร้อยสิบแปดคนเพื่อที่จะได้สสทั้งหมดครับแลนสไลด์ชนะเกินกึ่งนะครับความเป็นไปได้มีหรือไม่นะครับถ้าเราดูในการเลือกตั้งครั้งที่แล้วนี่ครับได้มาหนึ่งร้อยสามสิบเจ็ด คนนะครับเป็นสสเขตเพราะในการเลือกตั้งครั้งที่แล้วนั้นพรรคเพื่อไทยไม่ได้สสบัญชีรายชื่อเลยครับเพราะนั้นคำถามก็คือว่าโอกาสที่แลนสไลด์นั้น เป็นไปได้หรือไม่นะครับจะต้องได้ถึงสองร้อยห้าสิบซึ่งในสถานการณ์ที่เป็นอยู่นี่ก็ดูแล้วยังลำบากนะครับเพราะว่า จนวันนี้ครับยังไม่มีนักการเมืองเบอร์ใหญ่ครับกลับเข้าไปในพรรคเพื่อไทยนะครับไม่ว่าจะเป็นคุณสมสมศักดิ์เทพสุทินคุณสุริยะจึงรุ่งเรืองกิจนะครับ หรือแม้กระทั่งในส่วนของคุณหญิงหน่อยนี่ก็ชัดเจนครับว่าพรรคไทยสร้างไทยที่คุณหญิงหน่อยเป็นหัวหน้านะครับแล้วก็ผลักดันในเรื่องนี้ทางการเมืองนี้ก็ถือว่าแตกหักชัดเจนนะครับกับในส่วนของพรรคเพื่อไทยคุณวราเทพรัตนากรกำลังสำคัญในส่วนของจังหวัดกำแพงเพชรนะครับที่อยู่กับเพื่อไทยอยู่กับไทยรักไทยมาตลอด จนวันนี้ก็ยังไม่มีสิ่งบอกเหตุครับว่าคุณวราเทพนั้นจะกลับไปร่วมงานการเมืองกับพรรคเพื่อไทยนะครับนอกจากนี้ก็ยังมีผู้กองธรรมนัสที่เคยอยู่พรรคเพื่อไทยเหมือนกันผู้กองธรรมนัสก็มาทำงานการเมืองในส่วนของพรรคเศรษฐกิจไทยที่มีการตั้งขึ้นใหม่นะครับเพราะฉะนั้นถ้าดูคะแนนในส่วนนี้นะครับ โอกาสที่พรรคเพื่อไทยจะได้คะแนนสสเขตนะครับ ถึงสองร้อยสิบสองเนี่ยครับเป็นเรื่องที่เกิดขึ้นได้ยากมากครับเพราะจาก สภาพการที่เราเห็นนะครับยังไม่มีนักการเมืองเบอร์ใหญ่นะครับเดินทางหรือว่ากลับมาร่วมงานการเมืองกับในส่วนของพรรคเพื่อไทยซึ่งประเด็นนี้คำว่าแลนสไลด์นี่มีการพูดกันมาตลอดนะครับคุณชลน่านศรีแก้วหัวหน้าพรรคก็มีการพูดกันถึงเรื่องนี้เช่นกันแต่ว่าในความเป็นจริงนั้นโอกาสในเรื่องนี้อีกเรื่องหนึ่งนะครับก็คือ ต้องดูในส่วนของการคำนวณสสบัญชีรายชื่อครับซึ่งอยู่ระหว่างการพิจารณาของกรรมาธิการนะครับและคาดว่า ในวันที่ สิบเอ็ด พฤษภาคมครับจะมีการลงมติในเรื่องนี้นะครับซึ่งถือว่าเป็นไฮไลท์สำคัญอีกอันหนึ่งในเรื่องของ ประเด็นการแก้ไขกฎหมายเลือกตั้งนะครับระหว่างการคำนวณโดยใช้หลักหารด้วยหนึ่งร้อยนะครับซึ่งสสบัญชีรายชื่อหนึ่งคนหารด้วยหนึ่งร้อยจะอยู่ที่ สามแสนห้าหมื่น คะแนนต่อสสบัญชีรายชื่อหนึ่งคนนะครับ หรือจะใช้สูตรห้าร้อยครับคำนวณสสพึงมีซึ่งอันนี้ก็เป็นการ คำนวณในส่วนของทางพรรค พลังธรรมใหม่นะครับคุณหมอระวีมาชมาดลเนี่ยครับก็เป็นคนเสนอให้มีการคำนวณสูตรสสพึงมีขึ้นมาซึ่งภายใต้สูตรของหมอระวีครับสสบัญชีรายชื่อหนึ่งคนนั้น จะอยู่ประมาณ เจ็ดหมื่น ครับน้อยกว่าสูตรหารด้วยหนึ่งร้อยเนี่ยครับประมาณห้าเท่าแล้วถ้าในสูตรของหมอระวีนะครับได้รับความเห็นชอบจากกรรมาธิการที่จะมีการลงมติ ลงมติในวันที่ สิบเอ็ด พฤษภาคมนะครับถ้ากรรมาธิการส่วนใหญ่เอาด้วยกับสูตรหมอระวีเนี่ยก็หมายความว่าโอกาสที่พรรคเพื่อไทยจะแลนสไลด์นั้นถือว่าจบข่าวเลยครับเป็นไปไม่ได้เลยครับเพราะว่าการคำนวณสสพึงมีนั้นจะทำให้พรรคการเมืองใหญ่ๆอย่างพรรคเพื่อไทยครับเสียประโยชน์อย่างมากนะครับในการคำนวณลักษณะอย่างนี้เพราะว่าเมื่อมีการคำนวณสสพึงมีแล้วเนี่ยก็จะมีการเอาไปเปรียบเทียบกับสสเขตครับที่พรรคเพื่อไทยได้นะครับในการเลือกตั้งครั้งที่แล้ว พรรคเพื่อไทยมีเจ็ดล้าน เก้าแสนคะแนนเสียงนะครับหาสสพึงมีเอาห้าร้อยไปหาเนี่ยครับได้หนึ่งร้อยสิบสองคนแต่ว่าในการเลือกตั้งครั้งที่แล้วนั้นพรรคเพื่อไทยได้สสหนึ่งร้อยสามสิบเจ็ดคนครับมากกว่าสสพึงมีนี่ยี่สิบกว่าคนซึ่งตรงนี้ครับทำให้เพื่อไทยไม่ได้สสบัญชีรายชื่อเลยแม้แต่คนเดียวนะครับเพราะฉะนั้นโอกาสที่เพื่อไทยนั้น จะแลนสไลด์นะครับอย่างที่บอกได้เสียงเกินกึ่งหนึ่งนั้นความเป็นไปได้นั้นอีกปัจจัยหนึ่งที่เป็นเรื่องสำคัญมากก็คือในเรื่องของการสูตรคำนวณสสบัญชีรายชื่อครับว่าจะออกอย่างไรนะครับซึ่งแหล่งข่าวในกรรมาธิการที่ผมได้พูดคุยด้วยอย่างน้อยสองคนนะครับก็ออกมายืนยันครับว่าในเรื่องนี้เนี่ยพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาตอนนี้ก็ดูเหมือนว่าเห็นด้วยกับสูตรการคำนวณสส บัญชีรายชื่อโดยการหารด้วยห้าร้อยนะครับหรือการคำนวณสสพึงมีแล้วตรงนี้ก็ยังเป็นประเด็นต่อครับว่าประเด็นนี้มันจะขัดแย้งกับรัฐธรรมนูญหรือไม่นะครับซึ่งรัฐธรรมนูญที่ใช้อยู่ในปัจจุบันนั้นมีการแก้ไขเป็นการใช้บัตรสองใบแต่ว่าก็ยังมีหลายมาตราครับที่ไม่ได้แก้ไขแล้วก็มีข้อความที่ขัดแย้งกันเช่น มาตรา เก้าสิบสาม ครับยังพูดถึงการคำนวณสสพึงมีหรือมาตรา แปดสิบห้า ก็ยังพูดถึงการเลือกตั้งที่ผู้มีสิทธิ์เลือกตั้งเนี่ยครับ การบัตรเลือกตั้งได้ใบเดียวอันนี้เป็นความขัดแย้งที่เกิดขึ้นในส่วนของการแก้ไขรัฐธรรมนูญแล้วก็จะเป็นประเด็นในส่วนของการพิจารณาแก้ไขกฎหมายลูกด้วยนะครับเพราะว่าคุณไพบูลย์นิติตะวันท่านก็ออกมายืนยันครับว่าในเรื่องของการคำนวณสสพึงมีนั้นถ้ามีการใช้ห้าร้อยไปหารเนี่ยครับตัวคุณไพบูลย์เองก็จะนำเรื่องนี้ไปร้องกับทางศาลรัฐธรรมนูญเพื่อให้พิจารณาว่าในเรื่องนี้มันขัดรัฐธรรมนูญหรือไม่นะครับเพราะฉะนั้นประเด็น ในเรื่องแลนด์สไลด์ในส่วนของพรรคเพื่อไทยนะครับโอกาสความเป็นไปได้หรือไม่ได้นี่ ยังมีปัจจัยข้างนอกนะครับโดยเฉพาะในเรื่องของการคำนวณสสบัญชีรายชื่อครับ
ต้องบอกว่าเรื่องของการเมืองนะคะกระพริบตาไม่ได้เหมือนกันนะคะถึงแม้ว่าจะยังไม่มีการประกาศว่าจะมีการเลือกตั้งทั่วไปเมื่อใดนั่นเองนะคะซึ่งถ้ามาดูบรรยากาศอีกส่วนหนึ่งในสัปดาห์ที่ผ่านมาก็คือการออกตรวจราชการแล้วก็เยี่ยมเยียนประชาชนในพื้นที่ภาคใต้ของทางท่านพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีนะคะก็ท่านเริ่มที่จังหวัดสงขลาแล้วก็ไปที่พัทลุงด้วยนะคะท่ามกลางการต้อนรับจากชาวบ้านในลักษณะที่เรียกว่ามีแบบเสียงกรี๊ดกันแบบดังมากเลยทีเดียวนะคะก็เรียกว่าคะแนนนิยมหรือความนิยมของตัวท่านนายกพลเอกประยุทธ์นั้นยังคงมีให้เห็นอย่างชัดเจนเลยทีเดียวนะคะซึ่งถ้าไปดูเรื่องของการเลือกตั้งครั้งที่ผ่านมาเนี่ยในส่วนของพรรคพลังประชารัฐนั้น
ครับ ครับ
มีสสเนี่ยชนะทั้งหมด สิบสาม คนด้วยกันนะคะแต่ว่าอย่างที่คุณเป๊ปซี่วิเคราะห์ให้ฟังนะคะว่าในการเลือกตั้งครั้งถัดไปเนี่ยนะคะก็อาจจะมีปัจจัยต่างๆที่เปลี่ยนแปลงไปแล้วก็รวมไปถึงเรื่องของกติกาการเลือกตั้งด้วยเพราะฉะนั้นเนี่ยก็คงจะต้องมาวิเคราะห์กันล่ะค่ะว่าทางพลเอกประยุทธ์นั้นจะมีโอกาสกลับมาอีกหรือไม่หรือว่าในส่วนของพลังประชารัฐนั้นจะได้สสมากน้อยแค่ไหนในการเลือกตั้งครั้งหน้าในพื้นที่ภาคใต้ค่ะ
ครับ ครับเพราะในภาคใต้นั้น ในการเลือกตั้งครั้งที่แล้วครับคุณนงวดีต้องบอกว่าเป็นอะไรที่เซอร์ไพรส์แล้วก็สร้างความแปลกใจมากเพราะไม่มีใครคิดครับว่าในการเลือกตั้งครั้งที่แล้วเนี่ยพรรคพลังประชารัฐที่มีพลเอกประยุทธ์เป็นหัวหน้าพรรคเนี่ยเป็นเป็นถูกเสนอชื่อเป็นนายกเนี่ยครับ
ค่ะ ค่ะ
จะชนะถึงสิบสามคะแนนสิบสามเขตนะครับจากทั้งหมดห้าสิบแล้วภาคใต้นั้นถือว่าเป็นภาคที่ประชาธิปัตย์เป็นที่มั่นสำคัญของพรรคประชาธิปัตย์นะครับ แล้วจุดยืนของพลเอกประยุทธ์ทางการเมืองก็ยังไม่มีความชัดเจน รวมแต่ว่าในภาคใต้นะครับผมได้สอบถามกับพันเอกสุชาติจันทรโชติกุลนะครับที่เป็นเพื่อนเตรียมทหารรุ่นสิบสองแล้วก็เป็นอดีตประธาน ยุทธศาสตร์นะครับกรรมการยุทธศาสตร์ของพรรคในพื้นที่ภาคใต้ครับ ก็ตั้งข้อสังเกตในเรื่องนี้เช่นกันครับบอกว่าทุกวันนี้เนี่ยความนิยมของพลเอกประยุทธ์ในพื้นที่ภาคใต้ไม่ได้ลดลงนะครับแต่ก็เห็นว่าพลเอกประยุทธ์นี่จะต้องประกาศจุดยืนทางการเมืองให้ชัดเจนกว่านี้ครับไปฟังเสียงพันเอกสุชาติจันทรโชติกุลครับ
ความคิดของผมนะครับ ก็เหมือนกับ คนส่วนใหญ่นะ มัน มันเหลือเวลาในการที่จะเตรียมการในการเลือกตั้งคราวหน้าเนี่ยหนึ่งปี เดือนมีนาปีหน้าเนี่ยเลือกตั้งแน่นอนนะครับเพราะฉะนั้นท่านนายกเองเนี่ย จะต้องจัดทีมนะครับ จะต้องจัดทีมเพื่อที่จะเข้าสู่กระบวนการในการเลือกตั้งนะครับ ถ้าไม่จัดทีมเนี่ยนะครับ ยังคงโดดเด่นอยู่แต่เพียงผู้เดียวเนี่ย การเมืองเนี่ยมันเดินไม่ได้ เดินไม่ได้ กระแสณวันนี้เนี่ยนะครับหัวหน้าพรรคคนอื่นๆเนี่ยก็ยังสู้ท่านประยุทธ์ไม่ได้นะครับ แต่เมื่อถึงเวลาเลือกตั้งใหญ่เนี่ยถ้าไม่มีทีมที่มั่นคง ไม่มีทีมที่มีประสิทธิภาพ ไม่มีทีมที่ ประชาชนส่วนใหญ่ให้ความไว้วางใจเนี่ย มันจะไม่ประสบความสำเร็จในการเลือกตั้งนะครับ เพราะฉะนั้นผมเองมองว่าท่านนายกเนี่ยจะต้อง ตั้งทีมขึ้นมา จะไปอยู่กับพรรคพลังประชารัฐ ก็ให้ชัดเจน หรือจะมีพรรคใหม่เนี่ยที่จะมาสนับสนุนท่านเนี่ยให้เป็นนายกต่อไปเนี่ยก็ต้องชัดเจนนะครับเพราะคนส่วนใหญ่เขากังขาว่าท่านนายกเนี่ยจะหยุดหรือจะเดินต่อครับอย่างคราวที่แล้วเนี่ย ถูกเสนอชื่อโดยพรรคพลังประชารัฐ โอเคนะครับในช่วงนั้นเนี่ยคนส่วนใหญ่ทั้งประเทศรับได้ แต่มาถึงคราวนี้เนี่ย คนทั้งประเทศเขาอยากจะเห็นท่าน นายกรัฐมนตรีเนี่ยตัดสินใจนำทัพ ออกมาทำการเมืองเพื่อที่จะดูแลบ้านเมืองต่อไปเนี่ยด้วยตนเองนี่ชัดเจนเพราะฉะนั้นปัจจัยเวลานี่เป็นเรื่องสำคัญมาก ถ้าไม่ ตัดสินใจอย่างใดอย่างหนึ่งเนี่ย จะขับเคลื่อนการเมืองเนี่ยให้ทันต่อการเลือกตั้งคราวหน้าเนี่ยเป็นเรื่องยากมาก เพราะการเตรียมการในการเลือกตั้ง มันจะต้องใช้เวลาพอสมควรครับ ผมคิดว่า เคยร่วมงานกันมาเนี่ยท่านนายกรัฐมนตรีกับท่านพลเอกประวิตรเนี่ยยาวนานพอสมควรนะครับ พอเข้าสู่กระบวนการทางการเมืองเนี่ย มันก็ย่อมจะมีบ้างนะครับแต่ไม่ถึงกับว่าทำให้ความสัมพันธ์ระหว่างท่านนายกรัฐมนตรีเนี่ยกับท่านพลเอกประวิตรเนี่ย ห่างเหินออกไปนะครับ แต่ที่สำคัญเนี่ย ทั้งสองคนนี้ต้องมาพูดคุยกัน นะครับ ต้องพูดคุยกันกระแสณวันนี้เนี่ย กระแสอยู่ที่ท่านนายกรัฐมนตรี เพราะท่านนายกรัฐมนตรีจะต้องเป็นผู้นำเข้าสู่การเลือกตั้งถึงจะประสบความสำเร็จทางการเมืองจะได้ทำงานเพื่อบ้านเมืองกันต่อไปนะครับ
ครับอันนี้ก็เป็นความเห็นของพันเอกสุชาติจันทรโชติกุลนะครับคุณดงพอดีซึ่งก็เป็น อดีตเตรียมทหารสิบสอง
ค่ะ
แล้วก็ในการเลือกตั้งครั้งที่แล้วนี่ถือว่าเป็นกำลังสำคัญของพรรคพลังประชารัฐในพื้นที่ภาคใต้เลยนะครับก็คงต้องรอดูครับว่าความชัดเจนจากพลเอกประยุทธ์ในเรื่องนี้เนี่ยจะมีความชัดเจนเมื่อไหร่จะมานำทัพพรรคการเมืองเองหรือไม่นะครับหรือว่าจะยังเล่นเหมือนอย่างในช่วงปีหกสองก็คือให้พรรคการเมืองเสนอชื่อตัวเองเป็นนายกรัฐมนตรีก็เป็นเรื่องที่ยังต้องติดตามกันนะครับอีกข่าวหนึ่งนะครับในช่วงท้ายนั้นผมจะมาสรุปสถานการณ์ในช่วงของ รอมฎอนสันติสุขนะครับ
ค่ะ
ตลอดช่วงหนึ่งเดือนที่ผ่านมาครับต้องบอกว่าเป็นปรากฏการณ์ครั้งแรก ในประวัติศาสตร์ของพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้นะครับหลังเหตุการณ์ปล้นปืนเมื่อปี สองพันห้าร้อยสี่สิบเจ็ด นะครับจนวันนี้ก็ สิบแปด ปีครับตลอดช่วง สิบเจ็ด ปีที่ผ่านมาครับต้องบอกว่าในช่วงเทศกาลเดือนรอมฎอนนะครับช่วงเดือนถือศีลอด แต่ว่าตลอด เหตุการณ์ในช่วงหนึ่งเดือนที่ผ่านมานั้น ไม่มีเหตุความรุนแรงนะครับที่เกิดขึ้นจากขบวนการ บี ไอ เอ็น นะครับแต่ว่าก็มีเหตุ สี่ห้า เหตุการณ์ครับซึ่งก็มีการตรวจสอบแล้วก็ยืนยันว่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนั้นไม่ใช่เป็นการกระทำของขบวนการ บี ไอ เอ็น บี ไอ เอ็น นั้นก็เป็นกลุ่มที่เคลื่อนไหว เรียกร้องแบ่งแยกดินแดนนะครับในพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้แต่ตอนหลังก็ลดเงื่อนไขไปอันนี้ก็จะเป็นภาพสถานการณ์ที่เกิดขึ้นในช่วงที่ผ่านมานะครับล่าสุดเมื่อสัปดาห์ที่แล้วก็พบถังแก๊สครับมีการไปประกอบระเบิดเตรียมที่จะใช้งานแต่ว่าก็ยังไม่ได้มีการใช้งานที่อำเภอมายอนะครับจังหวัดปัตตานีส่วนภาพก่อนหน้านั้นก็จะเป็นภาพเหตุการณ์ที่มีการลอบวางระเบิดครับ แล้วก็ในเหตุหลังเหตุการณ์เนี่ยก็มีการออกมาแสดงความรับผิดชอบนะครับโดยขบวนการพูโล จี ไฟว์ ครับ คุณกัสซูรี่มาโกตะครับ ก็มีการสร้างสถานการณ์เหมือนกับไม่เห็นด้วยแล้วก็คัดค้าน ในเรื่องของการก่อเหตุนะครับคือคือไม่เห็นด้วยกับความพยายามที่จะมีการ พูดคุยสันติสุขที่ดำเนินการอยู่เพราะว่ากัสซูรี่มาโกตะนั้นไม่ได้เป็น คนหนึ่งนะครับที่ทางรัฐบาลเนี่ยพูดคุยด้วยเพราะว่าในการพูดคุยสันติสุขนั้นทางคณะพูดคุยสันติสุขของรัฐบาลที่นำโดยพลเอกวัลลภ ลักษณะนะครับก็เป็นตัวแทนแล้วไปหารือกันที่มาเลเซียเมื่อ สามสิบเอ็ด มีนาคมกับทาง ทางฝั่งตัวแทนของ บี ไอ เอ็น นะครับฮิปพนี อัมนัสอับดุลรามานครับโดยมีทางมาเลเซียเป็นผู้อำนวยความสะดวกแล้วก็วันนี้ก็น่าจะเป็นวันสุดท้ายของช่วงเดือนรอมฎอนสันติ ไม่มีเหตุความรุนแรงเกิดขึ้นเลยเป็นเรื่องที่บอกถึงครับว่าขบวนการ บี ไอ เอ็น เองนั้นนะครับเขาก็สามารถที่จะควบคุมผู้ปฏิบัติการในพื้นที่นะครับกำลังติดอาวุธเนี่ยครับให้ยุติการก่อเหตุในช่วงนี้ได้ นอกจากนี้ในช่วงที่ผ่านมาตลอดเดือนหนึ่งนะครับก็มีอดีตผู้ปฏิบัติงานผู้เห็นต่างนะครับที่เป็นกำลังติดอาวุธก็ออกมา ร่วมสนับสนุนมามาเคลื่อนไหวในส่วนของโครงการนี้เช่นกันนะครับมาร่วมปฏิบัติศาสนกิจ ต่อจากนี้จะเป็นอย่างไรนะครับไปฟังความเห็นของพลโทเกรียงไกรศรีนะครับท่านตั้งข้อสังเกตว่าการพูดคุยน่าจะเดินหน้าในสามเรื่องสาระสำคัญครับที่ตกลงกันไปแล้วก็คือเรื่องของการยุติสถานการณ์ความรุนแรงยังมีเรื่องทางการเมืองและภาคประชาสังคมไปฟังความเห็นครับ
ผมว่าหัวหัวข้อสาระ ก็จะก้าวหน้านะครับมีความก้าวหน้าต่อไปในเรื่องของการเมืองการปกครองก็แล้วแต่ในเรื่องของการมีส่วนร่วมของพี่น้องประชาชนก็แล้วแต่ซึ่งในขณะนี้ผมผมมีความมั่นใจว่าถ้า สิ่งที่เกิดขึ้นในใน ในพื้นที่ในปัจจุบันในห่วงเดือนรอมฎอนการลดเหตุร้ายการลดความรุนแรงนะครับมันสามารถที่จะ บรรลุข้อตกลงไปเนี่ย ก็ถือว่าเป็นเป็นเป็นเรื่องที่น่ายินดีแล้วก็ในข้อสองข้อสามมันก็จะมีวิวัฒนาการในการที่จะ หา ข้อตกลง หาข้อยุติ ที่จะเกิดขึ้นระหว่างทั้งสองฝ่ายได้นะครับซึ่ง
อืม
มันก็ยังมีมันมี อะไรอีกมากมายหลายอย่างที่ต้องพูดคุยกันก็ต้องใช้ระยะเวลานะครับในสิ่งที่สิ่งที่อาจจะเป็นข้อตกลงมันอาจจะไม่ใช่ว่าตกลงกันวันนี้ตกลงกันพรุ่งนี้ได้นะครับมันก็ต้องมีบริบทของอื่นๆที่จะต้องนำมาสู่กระบวนการขบคิดกันต่อไปนะครับที่
ครับ
ที่ผ่านมาที่เรามองว่าภายใต้กรอบของรัฐธรรมนูญนะครับอะไรก็เกิดขึ้นได้
ครับ
ถ้าถ้าเราเดินไปในทิศทางนี้ในกรอบรัฐธรรมนูญที่เราอยู่การเมืองการปกครองจะรูปแบบไหนก็ก็แล้วแต่นะครับที่จะดีไซน์กันขึ้นมาซึ่งในปัจจุบันเราก็มีหลายรูปแบบด้วยกันในเรื่องของการกระจายอำนาจในพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้การกระจายอำนาจ
อืม
มันก็ไปสู่พี่น้องประชาชนหมดแล้วในองค์การบริหารส่วนตำบลในเทศบาลนะครับในองค์การบริหารส่วนจังหวัด
ครับ
พี่น้องประชาชนเขาก็ดูแลกันเองอยู่แล้วเพราะฉะนั้นในเรื่องของการพัฒนา กระบวนการมีส่วนร่วมก็ดีกระบวนการทางการเมืองก็ดีผมก็คิดว่ามันจะมีรูปแบบที่สามารถที่จะตกผลึกในในกรอบของรัฐธรรมนูญที่เรากำหนดเอาไว้
ครับก็เป็นความคาดหวังนะครับของแม่ทัพภาคที่สี่แล้วก็ของคนในพื้นที่ครับที่ต้องการเห็นความสันติสุขถาวรในพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้
ค่ะ และทั้งหมดนี้ก็คือรายการ NBT INFOCUS ประจำคืนวันนี้นะคะ เรากลับมาพบกันใหม่นะคะ ทุกวันเสาร์และวันอาทิตย์เวลา สามทุ่มครึ่งนะคะสำหรับวันนี้คุณเสริมสุขดิฉันนงวดีลาไปก่อน สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ